Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับที่ยังสนับสนุนแล้วก็ติดตามดูอาจารย์นะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่องการโกหก กับการพูดความจริงตลอดมา ในคดีน้องผลไม้นี่แหละครับ ฝั่งหนึ่ง โกหกเยอะมาก อีกฝั่งหนึ่งไม่เคยโกหกณเวลานั้นเขาพูดอะไร ก็มีคนเอาไปบอกว่าเขาโกหกเขาพูดไม่จริงณเวลานี้กลายเป็นว่าคนที่บอกว่าพูดไม่จริงกลายเป็นคนพูดแต่ความจริง แต่คนที่โกหกจะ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 หน้าด้านด้านโกหกหน้าด้านด้าน สังคมกลับ ไม่คิดว่าเขาเป็นคนไม่ดี กลายเป็นว่า คำที่เขาโกหก มันเป็นเรื่องเล่นๆสนุกสนานหรือยังไง สังคมกลับให้เขา เป็นคนที่ ไม่น่าสงสัย สังคมมีปัญหาหรือเปล่าครับเนี่ย เอานะครับตรงๆเลยนะครับก็คือ ฝ่ายที่โกหกคือฝ่ายตรงข้ามลุงพลมีหลายเหตุการณ์มาก แต่ทำไมสังคมเมินเฉยครับ อันดับแรกเลย โกหกว่าพี่หลับ ต่อมาก็พูดหน้าตาแบบด้านๆเลยว่า เขาไม่เคยโกหกตำรวจไม่เคยบอกให้ลูกโกหกตำรวจ ไม่เคยบอกให้ลูกโกหก แต่เห็นว่าสังคมเขาเข้าใจว่า พี่เป็นคนหลับ พี่เผลอหลับ เขาก็เลยปล่อยเลยตามเลย ว่างั้น แต่ที่เป็นหลักฐานเต็มไปหมดเลย พูดหลายรอบหลายช่อง ว่าลูกเขา ตื่นมาเก้าโมงก็ไม่เห็นน้อง บางครั้งก็ขยายความว่า เผลอหลับไปสิบนาทีตื่นมาไม่เห็นน้อง แล้วก็เอาข้อมูลนี้ ให้สื่อมวลชนเล่นเป็นเกือบครึ่งปี ขนาดวันเผาศพน้องยังเอาข้อมูลโกหกนี้ไปประกาศในงาน โกหกได้ยิ่งใหญ่มาก โกหกได้อย่างเป็นสาระโกหกได้อย่างเป็นการเป็นงาน โกหกได้อย่างเป็นทางการ ต่อมาก็ยังมีการบอกว่าบางสื่อก็ได้รับคำโกหกว่า พี่เผลอหลับไปสามสิบนาที นี่คือข้อเท็จจริง ทำไมสังคมจึงให้โอกาสคนเหล่านี้ว่าเป็นคนดี ยังไม่พอนะครับ ยังมีคนอื่นอีก โกหก ว่า ไม่ได้พูด จินตนาการ บางคนโกหกว่าไปไถนา ไปตั้งแต่เจ็ดโมงไปขอชาวบ้านไถนา แล้วก็บอกว่าอยู่ในทุ่งนาจนถึงสิบโมงยี่สิบสองแต่กลับมีคนเห็น หนึ่ง เก้าโมงยี่สิบมีคนเห็นขับรถสวนกัน เก้าโมงสี่สิบมีคนเห็นว่ามาถามหาเด็ก นี่เรียกว่าโกหกไหม และมีคนเห็นว่าเอารถไถและเข้ามาในหมู่บ้าน นี่เป็นการโกหกไหม แล้วไปออกรายการว่าเขาเพิ่งรู้ว่าน้องหาย เพราะ แม่เด็กโทรมาประมาณสิบโมงยี่สิบสอง นี่คือการโกหกไหม ลุงพลป้าแตนไม่ใช่คนร้าย คนร้ายอยู่ในบ้าน คำเหล่านี้มันคือการโกหกใช่ไหมเพราะว่าในที่สุดแล้วคนที่พูดความจริงเนี่ยกลับถูกดำเนินคดี ยังมีอีกหลายอย่างที่ ฝั่งโกหก เป็นฝั่งได้ดี ฝั่งที่พูดความจริงมาตลอดกลับถูกดำเนินคดี นี่คืออะไรครับ ยังมีอีกมากมายนะครับที่เป็นการพูดไม่จริง แต่สังคมกลับ หลิ่วตา หรือ ให้โอกาสในการเป็นคนดีอยู่ในสังคมไม่ถูกด่าถูกว่า ไม่ถูกสงสัย และก็ไม่มีคำตอบจากพนักงานสอบสวนใดๆให้ออกมาสู่สังคมว่า ทำไมเขาจึงโกหก เขาโกหกทำไมปล่อยให้เรื่องมันหายไปโดยไม่ให้สาระสำคัญว่าทำไมจึงโกหก ส่วนอีกฝ่ายหนึ่ง พูดเมื่อไหร่ ก็ไม่เชื่อ แล้วเขากลายเป็นคนร้าย คดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานแต่ก็พยายามจะหาให้มีประจักษ์พยาน การสืบสวน ทิ้งระยะเวลา เป็นปีกว่า จู่ๆมีพยาน บางคนโผล่ออกมา บอกว่าเห็นนายชัยพลวิภาจูงเด็กเดินเข้าไปในป่า จนมีการออกหมายจับ สุดท้าย ก็ไม่มี ว่าเขาเห็น มีพยานบุคคลอีก ที่เป็นพยานแวดล้อม ยายเก็บฟืน บอกว่าเห็นลุงพลเดินรีบๆลงมา ห่างกันประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรจากภูเขา ก็กลับคำในชั้นศาล แสดงว่าสองอย่างเนี้ยที่เป็นพยานเห็นลุงพลเนี่ย มีไว้เพื่อขอหมายจับใช่หรือไม่ อันนี้เป็นคำถามของประชาชน ถามแบบซื่อๆ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเห็นลุงพลอุ้ม มันคืออะไร มันคืออะไร ผู้ต้องหาจนกลายเป็นจำเลย แต่คดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีคนเห็นว่าเขาเป็นคนกระทำ แต่ทำไมเขาถูกดำเนินคดี แล้วเขาต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทอง เสียโอกาส เสียชื่อเสียงถูกด่าถูกว่า นี่คือสิ่งที่สังคมต้องรับรู้ว่ามันเกิดอะไรในคดีนี้ อย่าปล่อยผ่านจับตา ในที่สุดณเวลานี้ แม้จะมีการเลื่อนฟังคำพิพากษามา แต่ทว่าความจริงที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลมีน่ะ เขาเอาชนะทางสังคม ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์ลุงพลและป้าแตนว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาชนะสังคม สื่อสารมวลชนไม่ว่าเขาอีกแล้ว สื่อสารมวลชนมาตอบรับเขา ฝั่งที่อยู่ฝั่งทางโน้น ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือใครๆก็แล้วแต่ ตอนนี้ได้ประกาศตัวเป็นกลางแล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้เยอะแยะ นี่คือการชนะของคนดีไม่ต้องทำอะไร ให้เวลามันคลี่คลายของมันเอง ดังนั้นคดีนี้มันจะจะอย่างนี้แล้ว คนไทยต้องจับตาคดีนี้นะครับ มันจะมีอะไรผิดปกติมากไปกว่านี้หรือไม่ คุณอย่าหลอกดาวนะ โอเคครับ สวัสดีครับ